กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Ash Echo ครับผมโดยคลิปนี้เราจะมาสรุปสิ่งที่ต้องทำภายในหนึ่งวันมีอะไรบ้างนะครับผมนะว่าแล้วก็ไปดูกันเลยครับ โดยอย่างแรกครับผมขอแนะนำสิ่งที่ไม่ควรพลาดอย่างแรกเลยครับผมก็คือกาชาครับเกมนี้มันมีกาชาฟรีรายวันนะครับผมในส่วนนี้ ดังนั้นเนี่ยอย่าลืมนะครับผมมากดกาชาในส่วนของตั๋วฟรีรายวันด้วยนะครับนะมันจะมีนะก็อย่าลืมไปใช้งานตรงส่วนนี้ด้วยนะครับพอเรากดกาชาเสร็จปุ๊บนะครับผมนะเราก็จะมาไล่เคลียร์พลังงานกันนะครับผมนะก็ขอเริ่มในส่วนของฟังก์ชันเมนูครับผมเข้าโหมดในส่วนของโหมดต่อสู้นะครับโดยมันจะมีครับผมนะในส่วนของโหมดหาวัตถุดิบครับนะก็อย่างน้อยควรจะลงหนึ่งครั้งนะครับผมนะจะลงแบบไหนก็ได้นะครับนะลงไปได้เลยหนึ่งครั้งนะครับนะอ่าแล้วก็การค้าเสรีครับผมอันนี้จะเป็นโหมดหาตังค์นะครับผมก็อย่าลืมลงหนึ่งครั้งด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาครับผมก็คืออ่าของอัพ อ่าตัวความทรงจำนะครับผมนะก็ไปลงอย่างน้อยหนึ่งครั้งนะครับนะ แล้วก็ต่อมาครับผมในส่วนของอ่าคลังแสงครับผมอันนี้ก็ลงอย่างน้อยหนึ่งครั้งเพราะว่าเราต้องใช้ในการอัพ skill ตัวละครครับนะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราไม่มีของพวกนี้ครับผมก็ไม่สามารถจะอัพ skill ตัวละครได้นะดังนั้นถ้าเกิดใครที่ทรัพยากรตรงส่วนนี้เหลือน้อยก็ลงไปตุนเพิ่มเลยนะครับผมนะแล้วก็ไปอัพ skill ตัวละครซะแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้คือในส่วนของโหมดต่อสู้นะครับต่อไปครับผมวงกตนะครับผมนะก็อย่างน้อยก็ต้องลงอย่างน้อยหนึ่งครั้งนะครับผมจะลงแบบไหนก็ได้นะครับผมนะแล้วแต่จะชอบเลยนะครับโดยหลักๆครับผมนะมันก็จะมีในส่วนของการฟื้นฟูพลังงานหนึ่งครั้งอยู่แล้วนะตรงส่วนนี้หรือใครจะกินขนมขบเคี้ยวนะครับผมยาฟื้นสตินะครับผมอันนี้ก็ลงได้เช่นเดียวกันนะอย่างน้อยก็อย่าลืมใช้สิทธิ์ตรงส่วนนี้ครับผมนะให้มันคุ้มค่าเพราะว่าเราสามารถเก็บได้สต็อกได้แค่ห้าครั้งเท่านั้นนะครับนะ จะลงวงกตแบบไหนก็ได้นะครับเลือกเอาได้เลยนะขอให้ลงแค่นี้ก็ถือว่าผ่านแล้วครับต่อไปนะครับผมนะก็คือการไปที่ฐานครับโดยฐานนะครับผมนะหลักๆก็ไปทำโครงทำของเคลียร์พลังงานนะครับผมรับทรัพยากรต่างๆให้เรียบร้อยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของห้องวิจัยนะครับผมนะรวมถึงเข้าฟิตเนสต่างๆนะอืมตรงส่วนนี้นะครับนะก็ถือว่ามีความสำคัญมากเลย อ่านะครับนะถ้าเกิดใครยุ่งยากนะก็สามารถกดรับของทีเดียวตรงส่วนนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะ อ่าโอเคครับพอเสร็จในส่วนตรงส่วนนี้แล้วนะครับนะเราก็จะไป ลงในส่วนของห้องพักผ่อนครับนะก็สามารถมาตรงนี้ได้เลยครับเนี่ยห้องรับรองครับผมนะก็กดเข้าไปครับ
あなたもインスピレー
จากนั้นก็เข้าไปยังห้องพักผ่อนนะครับ พอเข้าไปห้องพักผ่อนปุ๊บเราก็จิบน้ำชานะครับผมสักนิดนึงนะครับผมนะก็เลือกใครสักคนหนึ่งมาเป็นอ่าทักทายนะครับผมนะ อ่า ที่ทามนะครับผมนะก็เลือกเอาว่ารอบนี้เราจะอัปเกรดใครดีครับนะผมก็ขอเลือกน้อง อ่า เอาเป็นนี่ดีกว่าเซลด้าดีกว่าครับผมนะ
こんなにゆっくりできるのは久しぶりです。ありがとうございます、ディレクターさん。
อ่ะโอเคครับ หลักๆนะครับผมนะพอปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถครับผมนะอ่าเลือกถ้าเกิดใครขี้เกียจเลือกคำตอบนะครับผมก็สามารถกดของเก่าได้เลยนะใครที่เคยทำมาก่อนนี้หรือถ้าเกิดใครอยากจะสั่งใหม่นะครับผมก็สามารถกดได้ครับจากนั้นก็เลือกออเดอร์ต่างๆนะครับผมนะตามใจชอบเลยนะจะเป็นแก้วแบบไหนก็ได้นะครับผมนะจะเติมนู่นเติมนี่อะไรก็ว่ากันไปนะครับผมนะแต่ถ้าเกิดใครต้องการให้น้องแกชอบแบบไหนเนี่ยก็อย่าลืมฟังเสียงของน้องแกนะครับผมนะถ้าน้องแกรู้สึกว่าน้ำเสียงน้องแก
そ、それはやめてほしいかな。
รู้สึกว่าเออผะอืดผะอมหรือกะกะอ่วมนะครับผมก็แปลว่าน้องแกไม่ค่อยชอบนะครับนะ แต่ถ้าเกิดเสียงไหนที่น้องแกประมาณว่าเฮ้ย
そ、それはやめてほしいかな。
อ่า น้องแกไม่ชอบน้ำขิงนะครับนะอ่าประเภทนี้นะครับนะ เนี่ยลองแปลว่าน้องแกไม่ชอบขิงนะครับนะ เนี่ยเราก็เลือกเอาครับผมจะเสิร์ฟอะไรนะครับว่ากันไปนะแต่ถ้าเกิดใครที่ขี้เกียจนะครับผมนะกดเอาอีกแก้วหนึ่งก็จบเรียบร้อยครับนะเสร็จละ ก็ไม่ต้องเสียเวลานะครับผมนะก็พักผ่อนเสร็จแล้วนะครับผมก็เสร็จไปเรียบร้อยเลยแค่นี้เราก็เพิ่มในส่วนของ อ่าความชอบได้แล้วนะครับนะก็ไม่ยากนะแล้วก็พอเสร็จปุ๊บก็ไปเล่นมินิเกมครับผมก็สามารถเลือกได้เลยว่าจะเล่นมินิเกมแบบไหนนะจะเป็นเบสบอลนะครับผมนะหรือจะเป็นปาเป้าอะไรก็ลองเล่นดูได้เลยนะครับนะแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะแต่งห้องนะครับผมก็สามารถแต่งเพิ่มได้เลยไม่ยากนะครับ อ่ะอันนี้ก็คือในส่วนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับนะ อ่ะโอเคครับแล้วก็ต่อมาครับผมนะก็น่าจะต้องเป็นการให้แต้มเพื่อนครับถือว่าสำคัญมากๆนะเพราะว่าแต้มเพื่อนเนี่ยเราสามารถที่จะเอาไปซื้อของที่ร้านค้าได้ครับดังนั้นเนี่ยกดรับนะครับผมแล้วก็ส่งนะครับผมนะก็ถือว่าโอเคทั้งนั้นเลยนะอันนี้ถือว่าสำคัญมากนะครับนะเพื่อนนี่ก็สามารถนะครับผมแอดได้แค่อ่า หนึ่งร้อยคนเหรอ ก็แอดไปเยอะๆก่อนกันแล้วกันนะครับนะยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับผมนะเพราะว่ายิ่งเราได้แต้มเยอะมันก็จะง่ายขึ้นนะในส่วนของร้านค้าครับผมนะก็จะมีร้านค้าอยู่หลายแบบด้วยนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพวกร้านค้าแต้มเพื่อนนะครับผมที่เราบอกตรงส่วนนี้นะก็จะมีในส่วนของตั๋วนะครับผมนะตั๋วเพื่อนอยู่เราก็สามารถเอาตั๋วเนี่ยไปลุ้นกดกาชาในส่วนของแต้มเพื่อนได้ด้วยนะครับเนี่ยนะ ก็ใช้แต้มเพื่อนนะครับผมในการกดตั๋วออกมานะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะ ก็ไปลุ้นการ์ดระดับ เอส อาร์ เอากันละกันนะครับนะเพราะว่าแต้มเพื่อนถือว่ามีประโยชน์มากในณที่นี้เลย อ่ะโอเคครับ ที่เหลือก็จะเป็นพวกการเล่นเกมทั่วไปแล้วนะครับผมในส่วนของ quest รายวัน quest รายวันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าจะใช้ค่า active ครับผมหนึ่งร้อยแต้มแต่สิ่งที่เราทำเนี่ยมันค่อนข้างจะถือว่าเกินไปไกลมากๆนะครับผมนะดังนั้นเนี่ยสบายใจได้ครับผมนะค่า active ยังไงยังไงก็เกินหนึ่งร้อยแน่นอนนะพอได้ค่า active หนึ่งร้อยครับผมนะสิ่งที่เราจะได้บ้างนะครับผมนะก็คือเพชรนะครับผมหรือพลังงาน crystallize ครับผมนะที่เอาไว้กดตู้กาชานะครับผมนะจะมีตอนหกสิบกับร้อยหนึ่งนะครับผมนะก็ได้ไปเรียบร้อยนะร้อยอ่ายี่สิบแต้มนะครับผมนะก็เก็บเก็บไว้นะครับนะและต่อมาก็คือในส่วนของ quest รายสัปดาห์ครับหากทำตามที่เราแจ้งก่อนหน้านี้ยังไงยังไงก็เกินแน่นอนครับนะ อ่าโอเคนะครับนะตรงส่วนนี้นะดังนั้น quest รายวัน quest รายสัปดาห์นะครับนะก็ทำตามที่เราแจ้งไปแค่นี้ก็เสร็จแน่นอนนะครับนะครบเลย อือฮึ ที่เหลือก็น่าจะมีเท่านี้นะครับนะที่เหลือก็อาจจะต้องเป็นพวกกิจกรรมต่างๆที่รออัปเดตเพิ่มเติมขึ้นมา
あなたもインスピレーションを探してるんですか？
อ่ะโอเคครับนะก็ประมาณนี้นะที่เหลือก็เป็นร้านค้าให้เราไปซื้อคงซื้อของตามใจชอบนะครับนะจะได้วางแผนได้ตามใจชอบนะใครที่จะซื้ออะไรก็วางแผนดีๆนะเพราะว่าของบางอย่างมันก็เสียดายครับเก็บเก็บไว้ก่อนรอใช้ทีหลังก็ไม่เสียหายนะเอาละครับผมก็ประมาณนี้ครับในส่วนของในหนึ่งวันเราต้องทำอะไรบ้างนะครับนะทั้งหลักๆก็มีที่นี้หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องเราด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ